สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ชุมพรจับขนยาเสพติดซุกซองขนมจากอีสานลงใต้ ‘เฉลิมเกียรติ’ สั่งทุกด่านเข้มงวดนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ห้าแปด นะครับพลตำรวจโทเทศาศิริวาโท ผู้บังคับบัญชาภูธรแปดนะครับ นายสมดีคชายั่งยืนนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ร่วมกันแถลงข่าวจับกุมนายรักชาติ หรือไปคันทีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ หมู่ สี่ ตำบลดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พร้อมของกลางรถยนต์เก๋งยี่ห้อฮอนด้ารุ่นซิตี้สีขาวทะเบียนตปตักกไก่หกแปดสี่ศูนย์จำนวนหนึ่งคันนะครับ ยาไอซ์บรรจุในถุงตาชาจีนสองห่อจำนวนสองกิโลกรัมนะครับ ยาบ้าบรรจุห่อด้วยซองขนมสีเขียวแดง ตาตะวันแดงจำนวนแปดสิบเอ็ดห่อรวมประมาณ สี่แสนแปดหมื่นหกพัน เม็ดนะครับ จับกุมได้ที่ด่านตรวจพระถนนเพชรเกษมหมู่สามตำบลเขาชัยราชอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ เมื่อเวลา เจ็ดจุดสองศูนย์ น ที่ผ่านมานะครับ พันตำรวจโทเทศากล่าวว่าสืบเนื่องจากขณะที่เจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจที่ด่านตรวจบ้านพระพบมีผู้ขับเก๋งรถยนต์ทะเบียนตปตักพพานหกแปดสี่ศูนย์กทม ที่ผ่านมาจากจังหวัดประจวบครับมุ่งหน้าไปทางชุมพรจึงเรียกให้รถหยุดตรวจค้นพบนายรักชาติ เป็นผู้ขับขี่ท่าทางมีพิรุธจึงขอตรวจค้นพบว่าในกระโปรงหลังรถบริเวณพื้นยางอะไหล่พบมีการดัดแปลงเป็นช่องลับ จึงถอดเบาะหลังออกตรวจสอบช่องลับพบยาบ้าและยาไอซ์ซุกซ่อนอยู่สอบถามนายรักชาติรับสารภาพว่ามีนางฟ้าใสไม่ทราบนามสกุล บุคคลสัญชาติลาวว่าว่าจ้างให้ขนยาเสพติดของกลางจากจังหวัดนครพนมให้ไปส่งที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสและเมื่อไปถึงอำเภอสุไหงโกลกจะมีคนมาเลเซียมารับอีกทอดหนึ่งครับ โดยได้รับค่าจ้างเที่ยวละหนึ่งล้านบาททั้งนี้ทำมาแล้วสองครั้งครับครั้งแรกเมื่อประมาณเดือนกันยายนห้าแปดครั้งนี้เป็นครั้งที่สองจึงถูกจับกุมดำเนินคดีดังกล่าวนะครับเบื้องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันมียาบ้าและยาไอซ์ไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายส่งตัวให้พนักงานสอบสวนภูธรจังหวัดชุมพรดำเนินคดีต่อไปนะครับ พันตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผบตรปปสองนะครับกล่าวว่าด่านพระจังหวัดชุมพรถือเป็นด่านหลักสำคัญของภูธรแปดที่ใช้ป้องกันการลำเลียงยาเสพติดจากภาคเหนือและภาคอีสานลงสู่ภาคใต้ที่ผ่านมามีผลงานจับกุมได้เป็นจำนวนมากการปราบปรามยาเสพติดถือเป็นนโยบายหลักของผบตรและรัฐบาลจากนี้จะต้องสืบสวนขยายผลเพื่อดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้องทุกรายรวมทั้งผู้ให้การช่วยเหลือสนับสนุนโดยให้นำมาตรการสมคบมาใช้กับผู้กระทำผิดรวมทั้งต้องตัดท่อน้ำเลี้ยงโดยอาศัยมาตรการยึดทรัพย์มาใช้ในการดำเนินการกับผู้กระทำผิดนะครับ